ขายเลยเหรอ อันนี้ก่อนเลยเหรอ
ได้หมดเลยค่ะเริ่มจากอะไรก่อนก็ได้
ไอ้ปลั๊กมันอยู่ตรงนู้นอ่ะอุ้ยสายมันยาวมากเลยเหรอ
ใช่แม่
เดี๋ยวนี้พุ่มที่ชมพูฉันชอบมาก
ไม่บอกวันนี้ไปข้อเขามาจึ้งมาราคา
สีน้ำพูก็
ที่หนีบผมนี้ปกติเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
ราคาแบบเบเบเลยก็เจ็ดแปดร้อยอ่ะแม่
ไม่ละมันจะมีราคาประจำใช่ไหม
ใช
<coughs> แต่วันนี้คือเราจะได้ส่วนลดเหรอ
่ ใช่ค่ะ
ใครอยากได้มั่งอ่ะเดี๋ยวนี้ผม ใกล้เดี๋ยวนี้ผมเลยอันนี้แหละนะ
รับประกันหนึ่งปีด้วยนะตัวเนี้ย
รับประกันหนึ่งปี
ใช่พังหรือว่าแบบเปิดไม่ติดอะไรอะส่งเคลมได้หมดเลย
เออส่งครีมส่งได้ได
มีมอกป้ลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
โอ้้มีคนเอาโน้ที่ชมพู่เถอะ
เออมุ้งมิง จริงใจ
ป้มตรงอย่างแรง
ใช่ใช่เลยอยู่ในสิบปีนะจ้าผม
อีดี้มึงเคลมแรงมาก
นี่จริง อ๋อจริง
สิบปีมึงไหวนี่แม่เต้ามึงตา
ที่ผมที่จริงใจ
ใช
แต่ว่าอันเนี้ยมีประกันหนึ่งปี
่
ใช่มีมอก
เออก็คือว่าสมมติว่าซื้อไปแล้วพัง
ใช่แม่รถเปิดไม่ติดรถมันช็อตภายในหนึ่งปีอ่ะ
ทำอะไรได้
ส่งคืนร้านเลยให้ร้านส่งอันใหม่มา ให้
เคลมได้
ใช่
นะคะอันนี้ที่หนีบผมของ อืมตัวตัวตัว
มันคือตัวในตำนานเหรอคะ
มีใครอยากได้ไหม
เขาเรียกที่หนีบผมในตำนานตัวเนี้ย
ที่หนีบผมในตำนานโอ้ย่
ใช
ใช่ถึงว่าคุ้นๆตัวนี้
ใช่แม่
ที่หนีบผมในตำนาน มีราคาพิเศษให้สิบเครื่อง เท่านั้น
ค่ะ
หันหันมอนิเตอร์ให้พี่หน่อย สิบเครื่องเท่านั้นที่ได้ราคาพิเศษ คอน
แม่จะปล่อยเลยเหรอ
จะปล่อยเลยออตาก้าที่หนีบผมให้พี่หน่อย
โอเค
ใช้ดีมากนี่มีคนเคยใช้
ทุกคนเคยใช้ตัวนี้
อันนี้หนูใช้อยู่เท่าไหร่คนใช้กันเยอะมากฉันก็ใช้มันเป็นของในตำนาน
ใช่
สงสัยเขาเห็นฉันไลฟ์ไงเขาก็เลย ให้ปักตะกร้า
เขาเห็นเธอใช้
วันนี้ให้โปรส่งฟรีไปเลยแม่
ให้โปรส่งฟรี
ใช่ ราคาปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบวันนี้ให้ไปเลยสามร้อยสิบสาม
ราคาปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใช่
วันนี้ให้สามร้อยสิบสามบาทแค่สิบเครื่อง
ใช่ค่ะ
มอนิเตอร์ให้พี่หน่อยค่ะพี่ไม่เห็น ใครรับกดเลยเอา ให้สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยสิบสามบาท
สามร้อยสิบสามบาท
ใช่
โอ้โห แม่สวยแล้วหนึ่งสามร้อยสิบสามบาทบาไปเร็ว
มา
ซื้อให้เมียตะ
เออ
ผู้ชายในแหละอยู่ซื้อให้เมียเลย
เอาจริงอะใช้ปีนึงก็คุ้มแล้วนะคะ
ถูกมากถูกมากได้แรงออกกดได้แปดอุ้ยฮอตไปห้าสิบเจ็ดอะ
อืม บอกแล้วว่าของในตำนาน
ฮอตไปห้าสิบเจ็ด สามสามร้อยสิบสามบาทเอาค่ะเธอปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบ
มัน
นี่เฉพาะไลเจนนี่ได้สามร้อยสิบสามบาท ตายเร็วตุนทานมากแล้วก็บอกว่าปีหนึ่งอะแต่ภายในปีหนึ่งถ้าว่าใจแล้วไม่ตุนไม่ตานไม่ติดไม่ร้อนไม่แรดไม่รุด เขาเคลมให้
ใช่
ให้สิบเครื่องนะตอนนี้ไปแล้วห้าเครื่องที่กดยืนยันเลือห้าเครื่อง กดแล้วค่ะกดเลยค่ะใครชีวิตนี่ต้องนีป้มนะคะกดเลยกดเลยกดยืนยันค่ะฮอตไปรอยเลือแล้ว
ว้าว นั่นไง
ตายเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะทุกคนเหลือสามร้อยสิบสามบาท
อู้ เอาตา